ตั้งค่าการเปิดลิงก์ภายนอกนะครับ ก็คือว่าถ้ามี YouTube มีลิงก์อะไรต่างๆ ที่เพื่อนเราแปะไว้นะครับ แล้วเราอยากให้เขาเด้งออกไปเปิดในแอปนั้นเนี่ยครับ เราจะตั้งค่ายังไง มาดูเวอร์ชันอัปเดตกันในครั้งนี้ครับ ก่อนอื่นให้เราเปิดแอป Facebook มาแล้วนะครับ ก็มาที่ 3 ขีดมุมขวาบนนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างสุดนะครับ เลือกการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวตรงนี้นะ จากนั้นเลือกการตั้งค่านะครับผม ทีนี้นะครับเมนูเขาก็จะคล้ายๆเดิมครับทุกคนแต่เขาจะเปลี่ยนไปนะครับ จากสื่อและอะไรสักอย่างนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นสื่ออย่างเดียวนะครับ เราก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาข้างล่างสุดนะครับ นี่เขาจะมีคำว่าเปิดลิงก์ภายนอกครับทุกคน ให้เรากดติ๊กตรงนี้ได้เลยนะครับ หลังจากนี้นะครับเราไปคลิกลิงก์อะไรต่างๆนะครับ ส่วนใหญ่ Facebook ก็จะดันให้ลิงก์นั้นนะครับไปเปิดข้างนอกเลย ไม่เปิดในตัวแอป ไม่เปิดในเบราว์เซอร์ของแอปอะไรอย่างเงี้ยครับในเช่น ถ้ามีลิงก์ YouTube ก็จะเด้งให้ไปเปิดแอป YouTube เลยอะไรอย่างนี้ทำนองนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับผม แบบนี้นะครับทุกคนถ้ามีลิงก์เพื่อนเราแชร์มาแบบนี้นะครับ แล้วเรากดจะจิ้มดูนะครับ ทุกคนเขาก็จะเด้งไปเปิดที่แอป YouTube เลยนะครับผมก็มันก็จะคล้ายๆเดิมนะครับที่ผมเคยทำไปแล้ว แต่ตอนนี้เขามีการอัปเดตเมนูใหม่หลายคนก็อาจจะงง ผมก็เลยมาอัปเดตวิธีให้ครับ ลองไปใช้กันดูนะครับผม